สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาอยู่กับผมเซลตี๋รถบรรทุกปากช่องนะครับก็วันนี้นะฮะเป็นที่เรานัดกันเอาไว้ว่าเราจะนำรถไปให้ลูกค้าได้ดำเนินการทดสอบนะครับวันนี้เราก็มาเตรียมตัวนะครับมาเตรียมรถนะครับในช่วงตอนเช้านะครับเพื่อที่จะนำรถไปให้ลูกค้าทดสอบนะครับวันนี้รถที่เรานำมาให้ลูกค้าทดสอบจะเป็นรถ FRR ตัวแรงม้ามาตรฐานนะครับเป็นตัว Euro 5 นะครับและก็ตัวนี้เป็น1ตัวนะครับที่เป็นตัว Limited ของเราที่เป็นตัวออกใหม่ของเราเลยนั่นก็คือตัว Max Torque นะครับก็เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในการ ทดสอบรถกันเลยว่าวันนี้เราจะสนุกสนานกันขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลย นะครับแล้วตอนนี้เราก็มาจอดพักรถนะครับเพื่อเติมน้ำมันนะครับแล้วก็เตรียมเสบียงนะครับที่จะ ไปให้ลูกค้านะครับก็ ตอนนี้เราก็มาอยู่บริเวณอยู่ตรงปั๊มก่อนทางขึ้นเขาใหญ่นะครับวันนี้ที่เราจะไปทดสอบให้ลูกค้านะครับอยู่ ทาง ตำบลหมูสีนะครับใกล้ๆกับทางทอสกานานะครับหรือใกล้ๆกับ เส้นทางที่เราจะไปกันอยู่เขตทอสกานาโบดันซ่านั่นเองนะครับก็เดี๋ยวพักรถสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงนะครับที่ร้านของลูกค้าแล้วนะครับเป็นลานนะครับลานจอดรถของลูกค้านะครับก็ลูกค้านะครับทำอาชีพเป็น เขาเรียกอะไรเป็นผู้รับเหมานะครับตีป่านะครับในโซนปากช่องเราเนี่ยจะรู้จักกันดีนะครับกับพี่เอนะครับก็วันนี้เดี๋ยวพี่เอขอลองขับสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้เราก็ให้พี่เอเป็นผู้ขับขี่ก่อนเลยนะครับพี่เอก็ลองขับขี่กันตาม เขาเรียกอะไรเอาตามที่แบบพี่เอเคยขับมาก่อนเลยเพราะว่าพี่เอเนี่ยมีรถ Isuzu อยู่แล้วนะครับแต่ก็วันนี้อยากลองสมรรถนะของรถใหม่ของเรานะครับก็วันนี้ได้ให้พี่เอนะลองขับดูก่อนเลยนะครับก็เส้นทางก็อยู่แถวหมูสีนะครับโบนันซ่านั่นเองนะครับแต่ก็ หน้างานที่เราจะไปขึ้นกันในวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวหน้างานเขาเรียกว่าทรายขี้เป็ดนะครับก็จะเอาไปถมที่นั่นเองนะครับก็มาถึงสถานที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวแมคโครก็จะทำการตักนะครับแมคโครตัวนี้จะเป็นตัวแมคโคร3ยี่นะครับปุ้งกี่จะค่อนข้างใหญ่นิดหนึ่งนะครับก็ จากที่ใส่กันในวันนั้นนะฮะก็จะใส่กันประมาณ 4-5 คิวนะครับ 4-5 คิวก็ประมาณ6ตัน7ประมาณ7ตันนะครับที่เราจะใส่กันนะครับปกติแล้วเราไม่ได้ใส่กันเยอะขนาดนั้นครับแต่ว่าอันนี้เป็นการทดสอบเนาะเราอยากจะลองสมรรถนะของรถรุ่นนี้ของเราจริงๆนะครับว่าตัวFR แรงม้ามาตรฐานเนี่ยที่เป็นตัว Max Torque เนี่ยจะวิ่งสู้งานได้กับเหมือนกับตัวแรงม้าสูงที่เป็นตัว Max Torque ได้หรือเปล่านะครับก็วันนี้ลองใส่ดูให้มันเกินพิกัดเข้าไปสักนิดหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวให้พี่เอ๋เป็นผู้ขับขี่เหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวมาถาม feel พี่เอ๋นะครับ ก็นี่เป็นบรรยากาศของตัวเขาเรียกอะไรหน้างานนะครับที่เราไปซื้อในส่วนของตัวทรายนั่นเองนะครับ ก็อันนี้พี่เอ๋เริ่มเดินดูเลยฮะ แกก็ ครับเดินดูว่าปาก ตัวปากฝาท้ายเปิดหรือเปล่านะครับปากนกแก้วครับเปิดไหมนะฮะ นะครับ บรรยากาศปากช่องกำลังเย็นๆนะฮะก็กำลังจะมีงานคอนเสิร์ตใหญ่นะครับ Big Mountain นะ รถค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับวันนี้ทีมงานเรามาก็ ไม่เยอะมากนะครับ มีอาจารย์สนุกเกอร์มาด้วยนะครับ มาคอยดูแลมาคอย support ลูกค้านะครับแล้วตอนนี้เราก็กำลังรอที่จะให้ทรายเต็มในส่วนของตัวถังนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปลุยในส่วนของตัวหน้างาน ว่าเราจะไปเทตรงไหนนะครับ โอเคนะครับก็ตอนนี้เราได้ทำการใส่ทรายของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเทหน้างานกันนะครับก็หน้างานเราก็อยู่แถวๆกับโบนันซ่านั่นเองนะครับ ใกล้ๆกันนะครับก็เดี๋ยวผมจะให้พี่เอ๋นะครับลองในส่วนของตัวสมรรถนะของตัว FR ตัวแรงม้ามาตรฐานของเราสักนิดหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวจะทำสถานที่ที่เราจะขึ้นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเนินๆชันสักนิดหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้พี่เอ๋จอดนะครับเพื่อทำการออกรถนะครับ ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้จอดรถเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกันนะครับเราจะออกรถกันที่เกียร์2กันเลยนะครับ เราจะออกกันที่เกียร์2เลยนะครับ รอบความเร็วนะครับอยู่ที่ 1,200 รอบ 1,400 รอบนะครับ 1,600 รอบไม่เกินนี้นะครับความเร็วอยู่ที่ 40-50 กิโลเมตรนั่นเองนะครับค่อยๆขึ้นไปนะครับ ค่อยๆขึ้นไป นะครับตาม feel ของพี่แกเลยฮะ นะครับทางก็จะเป็นทางขึ้นทางไม่ถึงกับชันมากครับไม่ชันมากนะครับ โอเคตอนนี้เราก็มาถึงกันที่หน้างานนะครับที่เราจะมาถมกันแล้วนะครับเรามาเป็นคิวแรกเลยนะครับเรามากันเป็นคิวแรกเลยนะครับก็เป็นหน้างานถมดินนะครับเป็นงานเป็นถมที่นั่นเองนะครับ ก็ก่อนที่เราจะดำเนินการถมนะฮะก่อนที่เราจะดำเนินการยกดัมเทนะครับเราก็ต้องมีการตรวจสอบว่าตัวล็อกฝาท้ายของเราได้ทำการเปิดแล้วหรือยังนะครับเราต้องตรวจสอบทุกครั้งนะฮะ ไม่งั้นถ้าเกิดไม่เปิดเนี่ยดินมันจะไปกองอยู่ตรงฝาท้ายนะฮะรถของเราอาจมีความเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ก็ตอนนี้ทีมงานของเรามีการเซตอย่างเซตเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนทำการยกดัมนะครับ ลูกดัมตัวนี้จะเป็นลูกดัมของตัว3มิตรนะฮะเป็นตัวของ3มิตรเดี๋ยวเรามาดูความพิเศษความนิ่มนวลของทางลูกดัมของ3มิตรกันนะครับเวลาลงนะ ค่อยๆลงนะครับค่อยๆลง ตอนจังหวะที่จะถึงนะฮะมีจังหวะ slope ฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวก็มาดูในส่วนของตัวทรายที่เรานำมาถมนะครับอันนี้เขาเรียกว่าทรายขี้เป็ดนะ เหมาะสำหรับนำมาถมที่นะครับ ราคาค่อนข้างดีเลยนะครับ อ่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับหน้างานถมดินของเราถมที่ของเราในวันนี้นะครับก็ เรามาเป็นคิวแรกเดี๋ยวเราไปใส่กันต่อเลยนะครับก็จากที่ได้พูดคุยกับทางพี่เอนะครับถึง feel ของรถคันนี้นะพี่เอแกมี210อยู่แล้วแต่ว่า เป็น Max Torque ด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้ได้ลอง feel ของตัว190แล้วก็เป็นตัว Max Torque ด้วยเนี่ยแกบอกว่า feel ไม่ต่างกันนะครับแรงม้าแรงบิดมาเหมือนกันแต่ข้อดีเลยคือเรื่องเกียร์ของเขาเข้าง่ายครับ เข้าง่ายครับอันนี้คือข้อดีเลยนะครับตอบโจทย์อยู่นะครับสำหรับ รถตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปใส่ดินต่อนะครับก็เดี๋ยวผมจะต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับแต่ก่อนอื่นขอฝากก่อนละกันนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจรถบรรทุกนะครับอย่าลืมนะครับโทรหาเซลตี๋นะครับ 065-662-3641 เซลตี๋รถบรรทุกปากช่องนะครับยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลยนะสนใจรถรุ่นไหนหรือว่าอยากจะนำรถไปทดสอบเหมือนพี่เอ ในเคสนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปขึ้นงานกันต่อละนะครับ สนใจรถบรรทุกอย่าลืมโทรหากันนะครับ